สวัสดีค่ะ ดิฉันคือสมรศรีฟรีไลน์ล่า วันนี้เป็นวันทัวร์ออฟฟิศของพนักงานจะป่วนแค่ไหนเชิญรับให้ได้และชมให้ดีอีอี
ลาลาลาใครอัดคลิปใครอัดคลิป
เร็ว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 สองตัวสองตัวเร็วเร็วเร็ว
ทำไม แบบว่าพื้นหลังฟ้ากันอยู่สองคนวะเนี่ย
วุ่นวาย
ขายบัตรไง
เขาใช้เขาใช้
กันจังอะ
ขายบัตร
รูปเขาใช้รูปแบบไม่ไม่ไม่ใช่
ถ่ายอันนี้เหรอ
พี เอ็น จี ไงเออเขาใช้รูปแบบ
ถ่ายรูปสมัครงาน
ถ่ายบัตรถ่ายบัตรนักเรียนอะเออมาเอาใคร
หัวหน้า หัวหน้านำเลยครับ
เอาทุกคนตามกันยังครับกดตามกันยังผมผมจะเดินแล้วนะ
ไม่กดตามใครอ่ะ
ตาม ตามคุณเฮกแล้ว
ตามใครบ้าง
ตามใครก็ได้ครับ
เอาเอาเอาตาม
ตามตามมั่วๆไปเลย
ตามคุณบารมีแล้วกันนะโอเคโอเคตาม
ตามมั่วๆไปเลยตาม
ตามตาม
คุณบารมี
มั่วๆไปเลย
แล้วตามแล้ว
ละไปตาม
โนซึมิตามผม
ตามคุณเลซี่
ตามแล้วเหมือนกัน
คุณเลตามผม
ตาม
ตามคุณเลซี่แล้วกัน
ตามคุณบารมีหมาไม่กัดแน่นอนอืม
อ่า
ไปเลยครับทุก
ไดโนเสาร์ไม่กัดแน่
อ่า
คน
พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กัด
พอแล้วพอแล้ว
อ่าโอเค
ลองลอง test เดินดูก่อนลอง test เดินดูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวสองคนมันหลุดสองคนมันหลุดสองคน
อ่า
เฮ้ยถ้าถ้ากดตามแล้ว แล้วปล่อยเมาส์เลยครับมันจะได้ไม่หลุด
โอเคโอเค ผมตามอยู่ผมสิงล่างผมสิงล่าง
ตาม
ตาลายแล้ว
โอเคโอเคโอเคอ่าอ่าอ่า
อุ้ยอย่ามาสิงร่างดิเดี๋ยวตามคุณเลซี่ก็ได้มา
อ่าโอเคครับมามาเราเริ่มกันเลย
เดี๋ยวผมหลุดขอบได้ยินเสียงเพลง
เดี๋ยว ตามคุณเลซี่แล้ว
โจ๊ะชึงชึงเนี่ย
มาเริ่มเริ่มเริ่ม
โอเคโอเค
เริ่มยังเริ่มยัง
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
เอานะเอานะ
พี่ตามพี่ตามพูดตาม
ครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอเค
พูด
วุ่นวาย
โอเค
ตามคุณเลซี่แล้ว
กันจังวะ
สวัสดีสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ออฟฟิศดาวมังกรนะครับ เอ่อเราไปทัวร์ออฟฟิศกันดีกว่าครับทุกคน
ทีละส่วนครับทีละส่วนไป
เออ
โอเคโอเคได้เลย
นี่ มามาฝั่งแรกเรานี่เลยครับต้อนรับกันด้วย
โซนบาร์
เอ่อบาร์ลำซิ่งนะครับบาร์ลำซิ่ง <laughs> สามารถมาหน้าห้านกันได้ตรง
ออมดอกมันสะแยน
โอ้
เออเอยเอ้ยหลุดขบวนสองคนหลุดขบวนสองคน
นั้นหลุด
สองคนนั้นไปไหนล่ะต้มอึ่งกับสเต็กกี้มา
อุ้ย ทำไม
ตามตามตามไปไป
เออต้มอึ่งเดินตามกันมา
ขบวนรถแห่ขบวนรถหอเดี๋ยวเดี๋ยวรถอะไร
เออเออ
รถไฟขับขาดขบวนรถไฟขาดขบวน
มา เดี๋ยวตามใคร
เฮ้ย
โน
ขอร้อง
กด
ซึมิโนโนซึมิตามเลซี่โนซึมิตามเลซี่
กดตาม กดตามแล้วอย่ากดเดินครับกดตามกดตามแล้วอย่ากดเดิน
มันนึงนะ เฮ้ยฉันอยู่ไหนอ่ะโอเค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 ตามแล้วตามแล้วเออโอเค
อ่าอ่า
โอ
โอเค
อ่าอ่าเราเราไปดูห้องครัวกันดีกว่าเฮ้ยผม
เคนะโอเคนะไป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  อ่าห้องครัว
ปีนตู้เย็นว่ะเออเฮ้ยผมปีนตู้เย็นเออเราเราหยิบขนมหยิบน้ำกันสักคนละแก้วครับ
เออ
ได้เลยครับผมขอ
โอ
ได้
คุกกี้ก่อนละกันหนึ่งฉึก
เค ได้เลยหยิบไม่ถึงนะ
นี่ไงแขนสั้นเหรอแขนสั้นหยิบไม่ถึง
ช้อปปิ้งมา
อ่าหยิบหยิบคนละแก้วคนละแก้ว
ไม่ได้แขนสั้น แขนคุณเลซี่ต่างหากยาวเกินไปบังเออ
เดี๋ยวแขนผมไม่ได้ยาวขนาดนั้น
หยิบไม่ถึง ใช่ไหมใช่ไหมเออ
เอาปะปะเราเราหยิบของกินแล้วเราไปทัวร์ออฟฟิศกันต่อดีกว่าปะปะ
โอเคห้องครัว เว้ยคุกกี้นี่ใครอบครับเนี่ย
เออเป็นตู้อบไมโครเวฟไง
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อตู้อบไมโครเวฟ
เอาละเรามาชมเอ่อ <laughs> นักร้อง
โซนบาร์
ใจมหาชน
นักร้องขวัญใจมหาชนนี่เลย
เออ เออ
พรีพรีนะครับพรีพรี
สี่คนท้ายโดนตัว
เขาเขาเหมือนว่าเขาจะยิ้มแฉ่งหรือเปล่า
เฮ้ยเขาเขาส่งยิ้มหวานให้พนักงานด้วยนะครับ
ขอตั้งชื่อให้ว่าพี่คงคอยนะครับพี่คงคอย
เออเนี่ยแล้วเรามีเอ่อไอไอไอดำนะเรามีไอดำอยู่ตัวหนึ่งตรงนี้แล้ว
จำจำไม่ได้นะชื่อเขาอะ
อ๋อไอ้ดำ
ก็เป็น
ไอ้ด
เจ้าของโซฟานี่เรามีไอ้ส้มเนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ยเออเนี่ยไอ้นี่ไอ้ส้มครับ
ไอ้ดำร้องได้ด้วยนะครับ
ำส้ม
ไอ้ส้มไอ้ส้มนี่จะตัวอ้วนหน่อยอะมันตัวใหญ่
อ๋อไอ้ส้ม ไอ้ดำเป็นนักซิ่งไอ้ส้มเป็นอันนี้ป่ะครับ
อะไรอะ
นักแข่ง
นะ
เปล่าไม่เป็นไรไปเถอะปล่อยปล่อยมันไปเถอะ
จะเป็นฝั่งของห้องทำงานฝั่งซ้ายนะครับที่มีเปียโนอยู่เอ่อ
เนี่ยคุณเฮกผมเห็นพนักงานทำงานอยู่ขมักเขม้นมากเลยห้องที่สอง
เออ
นี่เป็น
เออ
วันนี้ไอ้ดำสองหรือเปล่า
เขาเป็นโอฟรีครับเขาเป็นโอฟรี
<laughs>
เนี่ยครับคนนั้นคนนั้นเขาเป็น ซี เอฟ โอ ครับ ซี เอฟโอ
อ๋อซี เอฟ โอ เหรอ
อ๋อ ซี เอฟ โอ แบบว่าเอาไว้แบบซื้อของใช่ไหม
เออ เออไม่รู้ครับ
อุ้ยแล้วใครมาเต้นอะไรตรงนี้เนี่ยมีคนเต้นอะไรด้วย
เออนี่ เออเขามาเขาเต้นต้อนรับอันนี้ห้องประชุมครับเราสามารถเอ่อตบ
อ๋อแบบ
มือครับตบมือทุกคนตบมือ
ตบมือตบมือตบมือ
เย
ตบมือตบมือเย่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 ตบเพื่อ
้
เออ
อะไรนะ
เราเราตบมือเสร็จแล้วก็ออกมาครับ
ตบเพื่ออะไร
เออเราจะมาชมเราจะมาชมฝั่งนี้ของออฟฟิศกันอันนี้เป็นห้องผมเองครับห้องผมเองมี
ทัวร์ทีละห้องเลยครับทัวร์ทีละห้อง
เออเรา
คนนี้มีแมวด้วยโอ้ยน้องน่ารัก
เออเราผมผมขอตีค้องทีนึงนะครับเพื่อเอาเลิกเอาชัย
คนไม่ได้ตีเพื่อแบบว่าเรียกพนักงานมาคุยเหรอ
<laughs>
<laughs> ไปไปไป
เออว่ะได้ยินเสียงลั่นออฟฟิศแล้วก็แบบว่ามาห้องเย็นนะมาห้องเย็น
เออ
ห้องเย็น
แบบมาห้องเย็นนะแล้วก็แบบงง
โอเคโอเค อ่าฝั่งฝั่งข้างล่างนี่เป็นเออห้องของ
เรียกแบบเป็น
art marketing edit นะโอเคฝั่งข้างบนก็ art สองคนเดี๋ยวเราไปชมสวนหย่อมเราดีกว่าภูมิใจนำเสนอส่วนนี้เป็นพิเศษ
อันนี้คือห้องสวนหย่อน
ไป
เดินมาผิดทางวะเนี่ย
ใช่ไหมเออห้องหย่อนหย่อน
สวนหย่อมครับสวนหย่อมเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าห้องผมทำไม
เออเออติด ติด
หย่อมดี
ติด ติดติดกำแพงติดกำแพงโทษที
อ๋อเหรอ
โอเคโอเค
นี่เรามาชมสวนหย่อมกันดีกว่า
อ่
ได้เลยครับสวนห
เออนี่เรา
า
ย่อมนี่นะ
ไปชมริมริมทะเลริมแม่น้ำ
ริมเล
ริมแม่น้ำอุ้ยใครครับเนี่ยพนักงานคนไหนมาเล่นเซิร์ฟแถวนี้
เออหน้าดูไม่คุ้นเลยนะคนนี้รู้จักเรา
ดูอายุน้อย
เออไม่รู้เหมือนกันนะเออไอเด็กคนนี้นี่มาทำไมกันเออว่าเราหยิบโค้กก่อนนะเปลี่ยนเปลี่ยนหยิบโค้กอ่ะเดินชมวิวกันดีกว่าครับ
เออเขาดูตั้งใจนะเนี่ย โอเคโอเคมีน้ำสไปซ์ไหม
ๆคุกกี้ผมยังกินไม่หมดเลย
คุณ
แล้ว
อยู่นาน
คุณก็กิน
กินครับ
มาก
ให้หมดดี
กินนี่เราส่วนนี้ก็เป็นเออเออเขาเรียกอะไรนะรอบกองไฟรอบกองไฟอ่ะเออเออรอบกอง
สันทนาการรอบกองไฟ
มีสไลเดอร์ด้วย
ไฟ เออ
เออ
เราเรามาชุมนุมประชุมอะไรนะเรา
ใจรักสมัครสมา
อ่า
น
เออโอเค
พักอนาคตประเด็น
มีจุดชมวิวลื่นลมให้พนักงานทุกคนได้ชื่นชมธรรมชาติ
อุ้ยมีจุดชมวิวด้วยเหรออันนี้ผมเพิ่งรู้เลยเนี่ย
เออเนี่ย
เออ
เป็นความรู้
ครับแบบ
แล้วแล้วทำไมไม่ชมต้นไม้อะชมแต่วิว
ใหม่
เออ
เออต้นไม้เหงาเลยนะอันนี้
อืม เดี๋ยวเราไว้ก่อนก่อนจะเอ่อพาทัวร์ครบน่าจะครบแล้วแหละเนาะเออก็
ผมชอบสองสองตัวด้านหลังมากเลยอะ พื้นหลังแบบว่า
สองตัวแบบไหนนะ
เราทุกคนถือของกินกันหมดเลย
หมายถึงพนักงานหรือเปล่า
อ๋อพนักงานโอ้พนักงานเสื้อฟ้าสองคนนั่นน่ะนะโอเคแล้ว
ใช่
ฟันเขาขาวมากเลยครับ
ก่อนเราจะไปเราเราเข้าไปเราเข้าไปห้องประชุมกันครับไปดู
แล้วเรา
ได้เลยครับ
ผลงานของ
ได้
อ๋อ
เรา
มีดาวดวงหนึ่งโคจรอย่าง
ไปดูผลงานของเรา
มีดาวดวงหนึ่ง
สงบสุขเหมือนดาวทั่วๆไป
คนงานอะไรอ่ะ
แต่แล้ว
นี่ไงทุกคนไม่เห็นเหรอ
ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ
เอ้ยอย่าบูบี้ดิ
ดาวเคราะห์ไม่ทราบที่มากำลังพุ่งลงมาที่ดาว
ไม่ได้ไม่ได้
บันทึกเหตุการณ์ในขณะนี้เป็นเวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีสำรวจ
แล้วตรงฟังก์ชันทีวีนี่สามารถลดเพิ่มเสียงลดเสียงได้ด้วยนะ
แจ้งหน่วยนักสำรวจ
เออใช่แล้ว
นี่
อย่างจ้าบ
โอ้มีออกเสียงออกซ้ายออกขวาเลยนะเมื่อกี้มีลูกเล่นด้วย
ใช่หรอ
ใช้แขนตัวเองอะโอเค
ใช่
เจ้าวัสดุตัวน้อยได้ตกลงมายังดาวดวงหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยจริงด้วยว่ะเสียงเสียงออกลำโพงซ้ายขวาจริงด้วย
ว่าแต่ว่า ดาวดวงนี้มีชื่อว่าอะไรกันนะ
จริงจริง
ใช่หรอ
เฮ้ยจริงโคตรเท่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อใช่
เลยโคตรเท่เลย
ดาวมังกรจรัสแสงแจ้งใจกลางจุดสว่างสร้างแรงบันดาลใจสูงสวรรค์
อย่าเสียงเสียงแบบออกหูฟังสองข้างเลย
ขอว่าหายใจก่อนและสำหรับใครที่สนใจมาสมัครร่วมกับพวกเราที่ดาวมังกรของเราได้เปิด
เขินว่ะ เห็นตัวเอง
นี่มันชื่อเราเขาเรียกอะไรชื่นชมผลงานตัว
รับสมัครสมาชิกเพิ่มไม่ว่าจะเป็น fan art
เองไงครับเออ
แม่ ก็
writer
แบบ
โซอาย
content creator และที่สำคัญคือตำแหน่ง VTuber
โอ้ my god
และยังมีตำแหน่งอีกมากมายใครสนใจสามารถกรอกแพลตฟอร์ม Google Link จะแปะไว้อยู่ใต้ description นะจ๊ะ สามารถสมัครได้เลยนะ ตอนนี้สมัครกันเยอะๆนะ
เย
ตบมือตบมือ
เฮ้ยตบมือตบ้มือเยี่ยมเยี่ยม
เย
ดูฟังก์ชันเพิ่มเติมไหมครับตรงกระดานมีอะไรอะตรงกระดานมี
้
นี่ใครวาดอะไรให้เนี่ย
เหมือนมีข้อความอะไร สักอย่างหรือ
อุ้ยว่าอะไร
ใครวาด
เปล่า
ดูหน่อยดูหน่อย
ใครใครวาดอะไรครับใครวาด
มีอะไรบ้าง
เออเป็นสารแบบ
อะไร
ได้มีดาวดวงหนึ่งโคจรอย่างสงบสุข
ส่งสารอะไร
โคจรอีกแล้ว
เหมือนดาว
โคจรอยู่ในอวกาศ
แต่แล้ว
โคจร
ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
นี่ สามารถมาวาดเขียนบนกระดานได้ด้วย
แล้วมันมีอะไรบ้างอ่ะ
เออใครเอ้ยมันย้ายย้ายตัวหนังสือได้ด้วยเหรอเนี่ย
ของคนที่ ใช
แล้วเราจะไปเราจะไปย้ายรูปคนอื่นทำไมอ่ะ
่ เดี๋ยว
เดี๋ยวใคร ย้ายอะไรของผมอ่ะ
อ่า อร่อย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 เร็วอร่อย
เออเออ
ทำไมรูปคนอื่นไม่เห็นโดนย้ายเราย้ายของผมคนเดียวล่ะครับ
ตัว มายัง
อร่อย
อะไรโดน
ดาวดวงหนึ่ง
โอ้ย
ย้ายหมดอ่ะ
ช้างงูยังอยู่เลย
ว่าแต่ว่าสวงสวรรค์
ไปไปเราไปปิดปิดพิธีกันที่หน้าออฟฟิศกันหน่อย
ปิดพิธีปิดพิธี เมื่อกี้เสียงในคลิปกำลังหอบเลยนะ
อ่าก่อนจากกันไปครับเราจุดพลุกันหน่อยครับกดอีโมจุดพลุกันนะครับทุกคน
โอเค
เดี๋ยวนะ
อะไรคืออีโมอ่ะแป๊บ
จุดพลุอยู่ไหนอะ
ฮะ
ไอ้กดกดเอาเอาเมาส์เมาส์ไปจิ้มที่ตัวเองอ่ะแล้วมันจะมีอีโมให้กดอ่ะ
นึงนะอยู่ไหนอะ นึงนะ
อ่า
เออจุดจุดพลุจุดพลุจุดพลุเออ
ตรงเนี้ยเหรอ
นี่ไง
ก่อนก่อนจากกันไปเรามาจุดพลุฉลองกันหน่อย
อ๋อ
เอ
ยืนเรียงหน้ากระดานเลย
อืมคือแบบว่า ขยับอยู่แต่แบบเบี้ยวแป๊บนึงนะมันมันมันขยับตรง
คุณโปรดิวเซอร์ไปเต้นโจโจหน้าลำโพงแล้ว
พลุจุดพลุ
ๆนึงนะ
อ่าหนึ่งสอง
เอ้ยทำไมแล้วมัน
สาม
อ่ะจุดเออ
เบี้ยวอ่ะ
เย
จะ
เออเอาคุณ
้
เย
เย่้วู
เอ้
เย่แบบ
โอเคโอเค
เย่แบบจริงใจฉุดๆ
เย
เย่้ โอเค ตัดคลิปเสร็จละ กลับบ้านดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมไฟดับที่โคมคอยนี่หว่า ชิบหายแล้วอ้า
เจ็บใจ คนรักโดนรังแกข้าจะเผาเมืองแปร ให้มันวอดวาย